สวัสดีสวีดัสครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดคือเก่า สวัสดีครับ สวัสดี FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สวัสดี FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง และสวัสดี FC ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดนำประเด็นมาพูดกับพี่น้องเฮาคือเก่า มื้อนี้ขออนุญาตพูดประเด็นนี้ก่อนนะครับเนาะ คลิปต่อไปค่อยไปพูดถึงมาลัยที่หล้าน้อยส่งงานของหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ด ผมก็ได้ไปเบิ่งแล้วก็ดีใจ สำหรับวันนี้ผมขออนุญาตคุยประเด็นนี้ก่อนครับพี่น้อง เป็นประเด็นที่ค่อนข้างที่จะร้อน แต่สำหรับผมก็มี FC หลาย ๆ ท่านทักมาหลังบ้านว่าให้พูดหน่อย อ้าว โอเค คือหลาย ๆ ท่านว่าโอเค ขอให้พูดหน่อย ผมก็จะพูดตามสไตล์ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ด คือพูดด้วยเหตุด้วยผล บ่ได้เว้าลอยๆ เว้ามั่วๆ นะครับเนาะ สิ่งที่ผมจะพูด ณ ตอนนี้คือ FC ทุกท่าน ฟังดีๆ นะครับ ผมบ่ได้ว่าไผทั้งสิ้น แต่ผมจะบอกว่า FC ทุกท่านสบายใจได้ เชื่อผมเถอะ เรื่องนี้สบายใจได้ เป็นหยังคือว่าจั่งซั้น ผมน่ะนั่งสังเกตมาโดนแล้ว ผมว่าผู้ใหญ่ทุกท่านเขามองอยู่ บ่แม่นเขาบ่มองครับพี่น้อง เพราะว่าการที่เขาจะทำอะไร เขาอยู่ในฐานะผู้นำวงหรือเจ้าของวงครับพี่น้อง การที่เขาจะไปปฏิบัติต่ออะไรสักอย่างที่มันมีผลกระทบ ผลได้ผลเสีย เขาบ่แม่นว่าเดินซื่อ เขาไปจัดการเลยเด้พี่น้อง ทุกอย่างเขารอดูอยู่ ว่าง่ายคือภาษาบ้านเฮาคือรอจับโจรนะพี่น้อง เข้าใจบ่ครับสิ่งที่ผมจะเว้า คือเขารอดู สำหรับหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดก็สิมองว่า ให้ลาวโพสต์มาโลด หมายถึงว่าสิ่งที่เขาทำอยู่ให้โพสต์มาเลย แฮ่งโพสต์หลายแฮ่งดีครับพี่น้อง ผู้ใหญ่เขามองอยู่ เขาจะได้จับถูก ว่าโจรเฮ็ดผิดหยังแหน่ ฮอดมื้อนั่นแล้ว เขาจะลงไปพูดอะไรสักอย่าง หรือจะทำอะไรสักอย่าง มันจะได้ไม่เป็นผลทางไอ้ด่างพร้อยของเขานะครับพี่น้องเนาะ บ่แม่นย่างไปฮอดเอาผู้นั้นผู้นี้ออก บ่แม่นครับพี่น้อง การที่เขาทำอย่างนั้นให้เขาเฮ็ดไปเถอะพี่น้อง เชื่อผมนี่ ผมแฮ่งมักเนี่ย ให้เขาเฮ็ดไปเลย พอวันหนึ่งพอมีหลักฐานเยอะ ผู้ใหญ่เขามองอยู่ เดี๋ยวเขาจะลงมาจัดการเอง คิดเบิ่งเด้อพี่น้อง ใครจะเอาเพชรมูลค่าต่อปีอะเป็น 100 ล้านเลยนะ แต่เฉพาะวงที่จ้างนี่ เอาไล่ไปบ่แม่นเกือบ 70 80 90 ล้านบ่ แม้กระทั่งงานอีเวนต์อะไรต่างหากอีก ปีหนึ่งเนี่ยมูลค่าเกือบ 100 ล้านเลยนะ ใครจะเอาเงินมูลค่า 100 ล้านที่จะเข้ามาสู่วง แม่นบ่ครับพี่น้อง สู่องค์กร เลี้ยงดูคนกี่ครอบครัว ใครจะทำลายเพชรก้อนนี้ล่ะ แม่นบ่ครับ กับอีกก้อนหนึ่ง เราต้องเสียเงินให้เขาอะ คุณจะรักษาผลประโยชน์ส่วนไหน แม่นบ่ครับพี่น้อง แต่ในฐานะเขาเป็นผู้จัดการหรือผู้เจ้าของวง เขาเป็นเจ้าของวง ผู้นำวง เขาก็ต้องรอดู มื้อหนึ่งการที่เขาจะไปทำอะไร มันต้องไม่ผิดพลาด มีเหตุมีผล มีหลักฐานในการเข้าไปพูดคุย แม่นบ่ครับพี่น้อง เพราะว่าถ้ามันไม่จริงมาเขาก็เสียคือกันนะครับพี่น้อง แต่ ณ ตอนนี้เชื่อเลยว่าเขามองอยู่ เพราะว่าเขาอยู่ในโลกโซเชียลมานาน พี่น้องเชื่อผมนี่ ผมมองในมุมผม ผมฮู้อยู่ว่าลาวนั่นรออยู่ รอโอกาสอยู่ แต่ลาวก็สะกิดเรื่อยๆ เห็นบ่ คอมเมนต์เราอะ เราที่บ่แม่นคอมเมนต์ FC หลายๆ ท่านก็คอมเมนต์แม่นบ่ การที่เขาเห็นกับผลกระทบหรือกระแสอะไรสักอย่าง เขาต้องเข้าไปเบิ่งอยู่แล้วว่า FC คอมเมนต์อะไรอยู่ แม่นบ่ครับพี่น้อง แล้วการโพสต์ของเขาอะ เขาก็จะโพสต์เรื่อยๆ สะกิดใจแล้วเด้ แต่คนเฮามีความรู้ความคิด สิตื่นแล้วเด้ครับพี่น้อง แต่ถ้าคนเรามันไม่มีความคิด มันสิบ่ตื่น ผู้นำวงเขาโพสต์สะกิดใจหลายๆ รอบแล้ว สังเกตเบิ่งดีๆ หมายถึงว่าเขาเตือนแล้วเด้ แต่เขาเจ้าบ่สำนึกคิดบ่ได้ ก็เตรียมตัวทำใจ นั่นคืออคติจนลืม เข้าใจบ่ ถ้าแม่นผมเป็นผู้นำวงเนี่ย ผมสิมอบหน้าที่ลาวใหญ่กว่านั้นเด้ พอคนเราหน้าที่โตขึ้นมันจะหลงนะ พี่น้องเข้าใจบ่ นี่คือสูตรของผม พอหลงปุ๊บ เขาก็จะไปจัดการเองครับพี่น้อง นี่แหละ คนเราถ้ามันหลงในอำนาจ มื้อหนึ่งมันสิเฮ็ดในสิ่งที่ไม่ควรจะทำ แต่ไปทำนี่สินะ นี่แหละ มื้อหนึ่งผมเชื่อเลยว่า เพิ่นกำลังจอบอยู่ เพิ่นบ่ปล่อยผ่านอยู่แล้ว คำว่าลูกนะ ฟังดีๆ แล้วลูกไม่เท่าไหร่ เป็นศิลปินที่ทำมูลค่าให้กับวง และองค์กรแบบสุดๆ เลยเด้ครับพี่น้อง กระแสวงการสาวน้อยนี่ขึ้นมาแบบตุบๆๆๆ เลย กะแม่นกราฟ KPI ที่เฮ็ดอยู่ตอนนี้กราฟดิ่งเลยเด้ ขึ้นสูงปุ๊บๆๆ เลย แม่นบ่ครับพี่น้อง นี่คือความสุดยอด ผมเชื่อเลยว่าเพิ่นมองอยู่ ไผสิมาทำลายลูกเขาเนาะ เว้าภาษาบ้านเฮาคือของรักของหวงของแพงเลย คือจั่งว่าหลายๆ ท่านมาคอมเมนต์ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ด เฮียน้อยคันให้หล้าน้อย เฮียน้อยพร้อมสิอุ้มเอาเลยนะครับพี่น้อง ดีใจหลาย แต่ถามว่านี่คืออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง มูลค่าที่จะเกิดขึ้นกับหล้าน้อยขนาดนี้ ใครจะไปเอาของดีถิ่มเนาะ แม่นไปเนาะ เขาต้องเลือกของดีเก็บไว้ แต่คนบางคนคิดไม่ได้ไง ไปคิดว่าตัวเองสำคัญกว่าเพชรพลอยสิ่งนี้อะ แต่ไปประเมินตัวเองว่าตัวเองเป็นเพชรเป็นพลอย ของแท้ไหมแค่นั้นแหละ ของแท้คือเบิ่งเอา สังเกตเอา แรงดึงดูด แรงศรัทธา วงอยู่ได้เพราะ FC วงอยู่ได้เพราะผู้เขามาจ้างไปเล่น แม่นบ่ครับพี่น้อง ถ้าคนจ้างไปแล้วไม่มีคนดู ถ้าคนจ้างเขาจ้างไปแล้วไม่มีคนดู คนจ้างเขาก็บ่จ้างครับพี่น้อง นี่คือสุดท้ายแล้ว คนจ้างก็ต้องดูว่าถ้า FC เขาเยอะ คนจ้างก็พร้อมที่สิจ้าง จ้าง จ้าง เห็นบ่ งานก็ไหลไป 68 69 ซีซั่น 68 แล้วก็ไป 69 ซี้นะพี่น้อง นี่คือการจ้างงาน แม่นบ่ครับพี่น้อง นี่คือสิ่งที่ถูกต้อง ผมเชื่อเลยว่าบอสเขามองอยู่ สบายใจ สำหรับมุมมองผมนะ คือสู้กับมวยวัดเนี่ย ผมเบิ่งแล้ว ผมเบิ่งตั้งแต่เมื่อคืนเนี่ย แม้กระทั่งขออนุญาตพูดถึงช่องพี่อุ้มอิ่ม ผมก็เข้าไปเบิ่งคือกัน พี่อุ้มอิ่มก็เอามาลงนะ ผมก็คิดในใจอยู่ ป๊าด อยากเฮ็ดผู้นั้นผู้นี้ อยากแซะผู้นั้นผู้นี้ คือจั่งมวยวัดนี่ครับพี่น้อง คือตื่นสินะ <laughs> โอ้ย ผมนั่งเบิ่ง อันนี้แวะนิดนึงนะครับ คือสิฮ้อน ฮ้อนอีหยัง ถ้าเจ้าของบ่ได้เฮ็ดนะ เข้าใจความหมายที่ผมเว้าคำนี้บ่ ผมสิบ่เว้าตรงแต่ผมสิเว้าว่า ถ้าคนเราไม่ทำ การที่คนมีคนหนึ่งไปโพสต์เนี่ย สิฮ้อนเฮ็ดหยังนะ <laughs> ผมก็เลยมองแค่ว่า โอ้ย ภาษาบ้านเฮาคือมวยภูธรอยู่นะ อยากแสดงอยู่แต่บ่ทันเก่งปานใด <laughs> คือศาสตร์แค่เนี้ย โอ้ย นี่ไงผมจึงเพิ่งบอกตั้งแต่เริ่มแรกว่า เพชรพลอยมันใหญ่ มีมูลค่า แล้วหลงไปว่าของตัวเองเป็นของแท้ไหม แค่นั้นแหละ ถ้าคุณเป็นของแท้ คุณต้องพิสูจน์ให้เห็นว่าแรงศรัทธา แม่นบ่ครับ FC เขาหลั่งไหลเข้ามา การที่เขามาอุดหนุนไปสนับสนุนเสร็จแล้ว ผู้ว่าจ้างการที่สิใช้เงินลงทุน 300,000 400,000 เขาจะจ้างวงไหนสักวง เขาต้องลงทุนไปแล้ว มันต้องได้คืน ได้กำไร การที่เขามาจ้างสาวน้อย แสดงว่า FC สาวน้อยเกิดขึ้นหลาย FC หล้าน้อยเกิดขึ้นหลาย นี่ไง ผู้จ้างและวงต้องอยู่ได้ด้วยกัน แม่นบ่ครับพี่น้อง ถ้ามื้อหนึ่งผู้จ้างกับเจ้าของวงอยู่นำกัน แล้วไม่มีคนไปดูล่ะ ก็พร้อมที่จะเจ๊ง ถูกต้องไหมครับผมพี่น้อง นี่ไง ผมถึงบอกว่าน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า การที่เขาจะเลือกอะไรสักอย่าง เขาก็ต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุด แม่นบ่ครับพี่น้อง สายเลือด สายเลือดก็ส่วนหนึ่ง แต่คือคำว่าลูกบุญธรรม ที่เขาประกาศไปทั่วราชอาณาจักร แต่ถ้าคุณประกาศแล้วคุณไม่ทำตาม เขาก็จะเสีย แม่นบ่ครับ แต่ในเมื่อเขากล้าประกาศและพูดต่อคน FC เป็นล้าน แสดงว่าเขาก็ต้องเลือกลูก ผมบอกแล้ว แม้กระทั่งมีดราม่ารอบก่อน เขาก็ยังบอกว่านี่คือลูกผม อย่าเอามายุ่ง คือลูกผมมาอยู่บนหิ้งแล้ว จะดึงมาพัวพันไม่ได้ อันนี้ก็คือกัน ผมเบิ่งแล้วว่าเขามองอยู่ เขาจะไม่ให้ใครมาทำลายลูกเขาได้หรอก เพราะว่าสุดท้ายแล้วเขามองอยู่ เพราะการที่เขาจะมาพูดหรือจะมาจัดการอะไรสักอย่าง แม่นบ่ครับพี่น้อง เขาก็ต้องมีหลักฐานเหตุผล แม่นบ่ครับ บ่แม่นว่าเขาสิมาบอก คือพอเขามาบอกว่าสมมติเอาผู้นี้ออก สมมติ มันเกิดข้อครหานะ ไอ้คนออกไปว่า เอาผมออกข้อหาหยังครับ เป็นหยังคือมาไล่ผมออก หูเบาปานนั้นบ่ไปฟังผู้นั้นผู้นี้ แม่นบ่ครับ มันก็สิเป็นเกิดข้อครหา แต่ถ้าวันหนึ่งเขาเอาหลักฐานเนี่ย ผมถึงบอกว่าให้เขาโพสต์ไปโลด มันจะเป็นมัดหลักฐานไปมัดตัวเขา มันจะง่ายต่อการพูดคุยหรือการที่จะเอาออกอะไรสักอย่างอย่างเงี้ย ประมาณเนี้ย แม่นบ่ครับพี่น้อง นี่คือเราต้องดูเหตุและผล แต่สำหรับผม มุมมองผม ผมว่านี่แหละถูกแล้ว ให้เขาโพสต์ไปเลย แล้วเขาจะได้ฮู้ไง ต้นตอมาจากไหน ปัญหาเกิดจากตรงไหน ใครเป็นคนทำ แม่นบ่ครับพี่น้อง ที่เนี่ยก็หลุดแล้วล่ะ ผมก็เห็นอยู่ คือโจรย่างผ่านเนาะ ผู้หนึ่งเว้าเรื่องของหาย ผู้ย่างผ่านเสือกเป็นโจร บ่ดีตกใจเฉย บัดนี้เอา ทั้งๆ เขาบ่ได้ว่าให้ซี้นะ บางสิ่งบางอย่างเราก็ต้องนิ่ง แต่เบิ่งแล้วมวยภูธรครับพี่น้อง บ่นิ่ง บ่นิ่งอีหลี ผมว่างานนี้ไม่ยากหรอก ง่ายครับพี่น้อง สุดท้ายท้ายสุดแล้วครับพี่น้อง คอมเมนต์มาพูดเลย มาพูดมาคุยกันว่าอันไหนถูกอันไหนไม่ถูก ถ้าหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดไม่พูดไปแล้วไม่ถูกต้อง ก็พร้อมที่จะขอโทษและขออภัย แต่สำหรับอันนี้คือพูดในฐานะ FC และมุมมองของหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดว่า มันเป็นอย่างนี้ พูดด้วยเหตุด้วยผล แต่เชื่อเลยตรงนี้เลยว่าเขามองอยู่ เขาไม่ยอมให้ใครมาทำลายลูกเขาหรอก เขาไม่ยอมให้ใครมาทำลายเพชรที่เขาถืออยู่ แม่นบ่ครับพี่น้อง สุดท้ายท้ายสุดละครับพี่น้อง ขอให้พี่น้อง FC ทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดมีแต่ความสุขความเจริญ รวยรวยรวยกันทุกคนครับ สุดท้ายท้ายสุดกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม